สวัสดีครับ ผมบูม TheBoom ครับ ช่วงนี้เราได้ยินข่าวหมอเถื่อน หมอปลอมกันมากมายเลยใช่ไหมครับ แต่คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าเราสามารถใช้สมาร์ทโฟนของเรานะครับ เช็คใบประกอบวิชาชีพเวชกรรมของหมอเหล่านั้นได้นะครับ คุณผู้ชมครับ คลิปนี้ผมจะมานำเสนอนะครับ วิธีการตรวจสอบใบประกอบวิชาชีพเวชกรรมนะครับ โดยใช้สมาร์ทโฟน แท็บเล็ต หรือโน้ตบุ๊กนะครับ แต่คลิปนี้นะครับผมขออนุญาตใช้เป็นโน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะครับ เพื่อความสะดวกนะครับ เพื่อที่คุณผู้ชมจะสามารถรับชมได้อย่างชัดเจนมากขึ้นนะครับ แต่วิธีเดียวกันเลยครับ คุณผู้ชมสามารถใช้สมาร์ทโฟนนะครับ เช็คใบประกอบวิชาชีพเวชกรรมแบบนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปรับชมได้เลยครับ โอเคนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราเข้ามาที่เว็บไซต์ของ Google นะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราค้นหาโดยใช้คำว่าแพทยสภานะครับ จากนั้นนะครับ เราจะเจอกับเว็บไซต์ของสำนักงานแพทยสภานะครับ ก็คือเว็บอันแรกนี้นะครับ ให้เรากดคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าแรกของเว็บไซต์สำนักงานแพทยสภานะครับ วิธีการตรวจสอบรายชื่อแพทย์นะครับ เราจะดูที่แถบสีเขียวตรงนี้นะครับ จะมีเป็นไอคอนขึ้นมานะครับ โดยมีชื่อว่าตรวจสอบรายชื่อแพทย์นะครับ เราคลิกไปตรงนี้ได้เลยนะครับ ทีนี้เราจะมาที่อีกหน้าต่างหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราคลิกตรวจสอบรายชื่อแพทย์นะครับ ก็เราจะเจอกับหน้าต่างแบบนี้นะครับ เราสามารถตรวจสอบได้ทั้งชื่อภาษาไทยหรือว่าชื่อภาษาอังกฤษนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้เป็นชื่อภาษาไทยนะครับ ในวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอแนะนำคร่าวๆนะครับ เราจะต้องใส่ข้อมูลอะไรลงไปบ้างนะครับสำหรับการตรวจสอบรายชื่อแพทย์นะครับ ก็คือเราจะต้องใส่ชื่อนะครับ นามสกุล แล้วก็ในกรณีที่เรารู้เลขที่ใบประกอบวิชาชีพนะครับ เลขที่ใบประกอบวิชาชีพคืออะไร เลขที่ใบประกอบวิชาชีพนี้จะเป็นเลขประจำตัวของแพทย์ท่านนั้นนะครับ โดยส่วนใหญ่นะครับ ไม่ใช่ส่วนใหญ่สิ โดยปกตินะครับ จะขึ้นต้นโดยวอแหวนและก็จุดนะครับ หากเรารู้เลขที่ใบประกอบวิชาชีพนั้นนะครับ เราสามารถกดที่แถบสีเขียวตรงนี้ได้นะครับ เราก็สามารถใส่เลขใบประกอบวิชาชีพนั้นลงไปได้นะครับ แต่ในที่นี้ผมขอไม่ใส่ใบประกอบ แต่ในที่นี้ผมขอไม่ใส่เลขที่ใบประกอบวิชาชีพแล้วกันนะครับ วิดีโอนี้นะครับผมขออนุญาตเซ็นชื่อ วิดีโอนี้ผมขออนุญาตเซ็นเซอร์ชื่อของแพทย์นะครับ เพื่อไม่เป็นการเปิดเผยข้อมูลของแพทย์ท่านนี้มากเกินไปนะครับ ขออนุญาตเซ็นเซอร์ชื่อแล้วก็เซ็นเซอร์รูปนะครับ ผมจะเปิดเผยข้อมูล เฉพาะ อ่า specialist ของแพทย์ท่านนี้นะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับ ข้อควรระมัดระวังในการพิมพ์ชื่อนามสกุลนะครับ เราต้องพิมพ์ให้ถูกต้องนะครับ บางท่านนะครับ แพทย์บางท่านจะมีการเว้นวรรคนามสกุล เว้นวรรคอะไรแบบนี้นะครับ เราต้องเว้นวรรคให้ถูกต้องใส่จุดใส่อะไรแบบนี้ให้ถูกต้องนะครับ เพราะว่าถ้าเราใส่ไม่ถูกต้องแบบนี้เว็บไซต์มันจะหาชื่อของแพทย์ท่านนี้ไม่เจอนะครับ เมื่อเรากรอกชื่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรากดค้นหานะครับ หน้านี้นะครับจะแสดงชื่อนามสกุลแล้วก็รูปถ่ายแล้วก็ specialist ของแพทย์ท่านนี้นะครับ เราจะเห็นว่า แพทย์ท่านนี้นะครับ เป็นผู้ได้รับใบประกอบวิชาชีพเวชกรรมตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับ แพทย์ท่านนี้นะครับมีความรู้ความชำนาญเฉพาะทาง หรือว่าเป็นแพทย์เฉพาะทาง หรือว่าเป็น specialist ทางด้านตจวิทยา ภาษาอังกฤษก็คือ dermatology นะครับ หรือเราพูดกันง่ายๆก็คือหมอผิวหนังนั่นเองนะครับ แล้วก็แพทย์ท่านนี้ยังมีความรู้ความชำนาญเฉพาะทางในสาขาเวชศาสตร์ครอบครัว หรือว่า แฟมเมด นะครับ เราพูดกันภาษาง่ายๆก็คือแบบ หมอรับปรึกษาครอบครัวอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีในหน้านี้นะครับ เราจะเห็นรูป เห็นชื่อ เห็นนามสกุลนะครับ เห็น specialist นะครับ แล้วก็เห็นตัวตรงนี้นะครับ ปีที่ได้รับใบประกอบวิชาชีพเวชกรรมนะครับ อันนี้คือแพทย์จริงๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลองค้นหาแพทย์ที่ไม่จริงให้ดูนะครับ ว่า เว็บไซต์จะแสดงหน้าต่างยังไงขึ้นมาในกรณีที่เป็นแพทย์ที่ไม่จริงนะครับ ตอนนี้ผมใส่ชื่อ คนคนหนึ่งนะครับที่ไม่ได้เป็นแพทย์นะครับผมขอเซ็นเซอร์เหมือนกันนะครับเพื่อ ไม่เป็นการเปิดเผยมากเกินไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าในกรณีที่เราใส่ชื่อแพทย์ ที่ไม่จริงนะครับหรือว่าเป็นหมอเถื่อน เว็บไซต์จะขึ้นหน้าต่างแบบไหนให้เรานะครับ อ่าหน้านี้นะครับจะแสดงถึงความเป็นหมอที่ไม่จริงนะครับก็คือ ชื่ออันนี้นะครับที่ผมกรอกลงไปนะครับ ไม่มีอยู่ในฐานข้อมูลของเว็บไซต์แพทยสภานะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับสาเหตุที่ระบุ แบบนี้มานะครับที่เขาหาไม่เจอให้เราก็คือว่าจะมีได้หลายสาเหตุนะครับ อันดับแรกนะครับเราใส่ชื่อไม่ตรงนะครับ กรณีที่สองนะครับก็คือแพทย์ที่เราค้นหาไป อาจจะเปลี่ยนชื่อหรือนามสกุลแล้วก็ยังไม่ได้มาแจ้งแจ้งทำเรื่องกับแพทยสภานะครับ อันที่สามนะครับ เป็นกรณีหมอเถื่อนนั่นเองนะครับหรือ เป็นหมอที่ยังไม่ได้รับใบประกอบวิชาชีพเวชกรรมหรือว่าโดนพักใบประกอบวิชาชีพเวชกรรมนะครับ หรือหากเรามั่นใจจริงๆว่าเอ้ยคนนี้นี่แหละเป็นหมอจริงๆนะครับเราสามารถโทรไปที่สำนักงานแพทยสภาได้นะครับตามเบอร์นี้เลยนะครับหรือเราจะส่งอีเมลไปได้นะครับก็มีอีเมลแบบนี้ขึ้นมาเช่นกันนะครับ ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการตรวจสอบเบื้องต้นสำหรับประชาชนทั่วไปนะครับว่า เราจะรู้ได้ยังไงว่าแพทย์ที่เราจะไปหาเนี่ยเป็นหมอจริงๆไหมนะครับ สำหรับผมนะครับผมแนะนำให้คุณผู้ชมทุกท่านนะครับตรวจสอบรายชื่อแพทย์ทุกครั้งที่เราไปหานะครับ โดยปกตินะครับเราจะทราบชื่อแพทย์ได้จาก เป็นการ์ดนะครับเขาจะแปะไว้ที่หน้าประตูประตูห้องตรวจนะครับส่วนใหญ่ที่โรงพยาบาลนะครับหรือตามคลินิก เป็นคลินิกเสริมความงามอะไรแบบนี้ก็มีนะครับหรือหากเราไปคลินิกของแพทย์ท่านนั้นนะครับ มันจะมีใบสีฟ้านะครับระบุ ชื่อนามสกุลนะครับแล้วก็เป็นสาขา ส่วนใหญ่ถ้าเป็นหมอนะครับเขาจะใช้คำว่าเวชกรรมนะครับแต่มันจะมีใบที่ละเอียดกว่านั้นก็คือใบประกอบวิชาชีพเวชกรรมนะครับจะมีรูปถ่ายนะครับแล้วก็มีเลขที่ใบประกอบวิชาชีพเหมือนในเว็บไซต์นี้เลยนะครับ แล้วก็ สำคัญนะครับในการกรอกข้อมูลก็คือเราต้องกรอกข้อมูลชื่อนามสกุลให้ตรงนะครับ ในกรณีที่มีเว้นวรรคมีจุดนะครับเราต้องใส่ลงไปด้วยนะครับไม่งั้นเว็บไซต์จะหาข้อมูลที่เราต้องการหาเนี่ยหาไม่เจอนะครับกลายเป็นว่าหมอท่านนั้นเป็นหมอเถื่อนไปนะครับ คลิปนี้ผมก็ตั้งใจทำขึ้นมานะครับ เพื่อที่หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่คุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับ เพราะว่าเรา เราก็มีสิทธิ์รู้นะครับว่าหมอที่เราไปหาเนี่ยเป็นหมอจริงๆไหม เป็นหมอเฉพาะทางหรือเปล่า เป็นหมอเฉพาะทางสาขาอะไรนะครับ แล้วก็ในกรณีที่มีอนุสาขาที่เฉพาะทางลงมาอีกก็เว็บไซต์นี้สามารถตรวจสอบได้เช่นกันนะครับ หวังว่าคุณผู้ชมจะนำไปใช้แล้วก็เกิดความปลอดภัยในการพบแพทย์ แล้วก็ไม่โดนคลินิกที่เปิดบริการโดยหมอเถื่อนนะครับ หลอกเอานะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ผมบูม TheBoom ครับ ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ